สี่วิธีนะคะที่จะทำให้ความรักของเราเนี่ยคบกันได้ยืดนานมากขึ้น นั่นก็คือข้อแรกเลยนะคะ คือ ความเข้าใจกันนั่นเอง ความเข้าใจเนี่ยเป็นพื้นฐานหลักเลยอะที่ทุกคนต้องมี ไม่ว่าจะเกิดเรื่องราวอะไรขึ้นหรือจะมีอะไรเกิดขึ้นกับชีวิตเราและเขาก็แล้วแต่ ถ้าเราพยายามที่จะเข้าใจกันละกัน มันก็จะทำให้เราผ่านปัญหานั้นได้ไปทุกเรื่อง แต่ถ้าเกิดต่อให้เรารักกันมากแค่ไหนก็ตามแต่ ถ้าเราไร้ซึ่งความเข้าใจกันอะ มันก็จะทำให้รักเราเนี่ย จบลงอยู่ดี มันไปด้วยกันไม่รอดอยู่แล้ว ถ้าเราไม่มีความเข้าใจกันเลย เพราะฉะนั้นถ้าไม่อยากแบบเสียใจ นะคะ เข้าใจกันให้มากๆ เข้าใจเขา เข้าใจเรา นะคะ จะทำให้ความรักยืดยาวมากขึ้น ต่อไปข้อที่สอง ก็คือ การดูแลเอาใจใส่ การดูแลเอาใจใส่เนี่ยสำคัญ ถ้าเรามีความเข้าใจแล้วเนี่ย บวกการดูแลเอาใจใส่ไปด้วย เพราะมันจะทำสองสิ่งเนี้ย ถ้าทำงานคู่กันเนี่ย จะทำให้ความรักมันเติมเต็มมากยิ่งขึ้น มันฟูมากขึ้น ถ้าสมมติว่าเฮ้ยเราเข้าใจอย่างเดียว แต่เราไม่เอาใจใส่เขาอะ มันจะเหมือนอาการเหมือนแบบอยากทำอะไรก็ทำ โอเคฉันเข้าใจ อยากทำอะไรก็ทำ โอเคฉันเข้าใจ แต่เข้ามาในบ้านฉันไม่เคยดูแลอะไรแฟนเลยอะ แฟนจะรู้สึก ฉันเป็นคนไม่สำคัญ ฉันไม่ใช่ที่รัก ฉันรู้สึกขาด เขาจะรู้สึกขาด จนทำให้เขาเนี่ยอยากมีใครสักคนหนึ่งเข้ามาเติมเต็ม เพราะฉะนั้น คุณอย่าขาดนะ ในเรื่องของการดูแลเอาใจใส่ เพราะมันสำคัญมากๆ คนทุกคน ต้องการอีกหนึ่งคนเข้ามาดูแลตัวเราเองเสมอ หรือเขาก็ต้องการเหมือนกัน ตัวเราเองก็ต้องการเหมือนกัน เพราะฉะนั้นการดูแลเอาใจใส่ก็ถือว่าเป็นเรื่องสำคัญนะคะ ต่อไปข้อที่สาม ก็คือ การ ให้อภัย เมื่อไหร่ที่ เขาทำผิด หรือเราทำผิดเราก็ต้องรู้จักให้อภัย ให้อภัยเขา ถ้าเราทำผิดเราก็ต้องรู้จักให้อภัยตัวเอง เพราะเมื่อไหร่ที่เรารู้จักการให้อภัยเนี่ย มันจะทำให้ความรักเรามันรู้สึกว่า มันเกิดความ บวกความเข้าใจไปในตัว โดยอัตโนมัติ พร้อมที่จะให้อภัย แต่การให้อภัยไม่ใช่การให้อภัยแบบพร่ำเพรื่อนะ ไม่ใช่แบบเฮ้ย แฟนเจ้าชู้ มีกิ๊กมาแล้ว สามสี่ ครั้ง มีกี่ครั้งให้อภัยตลอดนั่นก็ไม่ใช่ นั่นเราทำร้าย คนคนหนึ่ง ให้ทำนิสัยเสียใส่เราเลยนะ ทำให้เขาแบบเสียคน บางครั้งกับเรื่องบางเรื่องเราก็ต้องชัดเจน เรื่องไหนที่เราควรชัดเจนและเรื่องไหนที่เราควรที่จะอนุโลมได้เราก็ต้องดูนะคะ เพราะฉะนั้นการที่ให้อภัยกันเนี่ย ก็ถือว่าเป็นสิ่งที่สำคัญสำหรับชีวิตคู่ที่จะต้องมีนะคะ ผิดพลาดกันบ้างเล็กน้อยหรืออะไรเงี้ยมองข้ามมันไปบ้างแล้วให้อภัยเขาไป โอเคปะ มันจะทำให้ความรักของเราเนี่ย มันดูแบบ เฮ้ย สบายใจมากยิ่งขึ้น เขาอยู่กับเราแล้วเขารู้สึกว่าเขาสบายใจ เขาอยู่กับเราแล้วเขารู้สึกว่าแฮปปี้ เขารู้สึกอบอุ่น เขารู้สึกปลอดภัย นั่นเองนะคะ ต่อไปข้อที่สี่ นั่นก็คือถ้ามีการให้อภัยก็ต้องมีการขอโทษ การอภัยกับขอโทษเหมือนกันไหม ก็ดูเหมือนจะเหมือนนะ แต่มันก็ไม่เหมือนนะ การขอโทษก็คือเมื่อไหร่ที่เราทำผิด ต่อเขา เรา ก็ต้องรู้จักขอโทษ ในสิ่งที่เราทำไม่ดีไป หรือในสิ่งที่เราทำผิดพลาดไป เราก็ต้องกล้าที่จะขอโทษเขา แล้วก็พร้อมที่จะปรับปรุงตัวเองใหม่ พร้อมที่จะ เอ่อ ทำตัวเองให้มันดีกว่านี้ ทำให้ชีวิตคู่มัน มันมีความสุขมากกว่านี้ มันมีรักที่มันเติมเต็มกันมากกว่านี้นะคะ ถ้า อ่า คู่ไหนเนี่ยมีสี่สิ่งเนี้ย ก็จะทำให้ ความรักของคุณเนี่ยยืดยาวมากยิ่งขึ้น ทำให้ความรักของคุณเนี่ยมันดูมีความสุขมากยิ่งขึ้น มันดูเป็นรักที่ ไม่ต้องอะไรมาก แค่มีสี่สิ่งเนี้ยมันทำให้เราแบบเข้าใจกันมากๆเลยอะ มันก็จะทำให้ความรักของเราเนี่ยมันยืดยาวมากยิ่งขึ้น โอเคไหม วันนี้นะคะ อุมาให้เทคนิคนะคะ สี่ข้อที่จะทำให้ความรักของเราเนี่ยมันรักกันได้แบบยืดยาวมากยิ่งขึ้นนะคะ ลองเอาไปใช้และปรับกันดูในสี่ข้อนี้ มันไม่ได้ใช่ฟังดูเหมือนจะง่าย แต่การปฏิ ขอโทษ ในการปฏิบัติจริง มันไม่ไม่ได้ง่ายเหมือนที่เราพูด เพราะฉะนั้นเราต้องฝึกฝนและทำกับมัน มันก็ไม่ได้ยากเกินความสามารถเรา ถ้าเราเข้าใจมันได้ เราก็จะสามารถทำมันได้นะคะ วันนี้นะคะ อุต้องไปแล้วนะคะ บ๊ายบายค่ะ